สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง IJACK ช่างบ้านนอกซ่อมไปเรื่อยนะเพื่อนๆครับวันนี้ก็จะมา พาเพื่อนๆมาชมนะครับแนวทางการซ่อมสว่านเนาะสำหรับ คนที่เจอกับปัญหา สว่านมันไม่หมุนนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรหรือว่าคนที่ไม่กล้าจะไปรื้อมันไม่กล้าจะแยกชิ้นส่วนมันดูนะครับก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางเนาะเผื่อทุกคน มีแนวทางแล้วคิดว่าทุกคนจะเห็นภาพแล้วก็จะ กล้าทำกล้าซ่อมขึ้นนะครับว่ามันแกะยังไงครับก็ เพื่อนๆก็ดูเนาะเริ่มเลยละกันนะครับ ก็มันจะมีน็อตนะครับอยู่1 2นะครับ3 4 5 6 7ตัวเนาะแล้วมันอยู่ในนี้อีก2ตัวนะเพื่อนๆต้องแกะตัวนี้ออกก่อนนะครับ4ตัวนะครับซ้ายขวาข้างละ2ตัว แกะออกก็จะเจอ น็อตชุดนี้นะครับอีก2ตัวซ่อนอยู่ในนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการแยกแบตออกมาจากตัวเครื่องก่อนเนาะ ทีนี้ของผมมี มิเตอร์วัดไฟอยู่นะครับผมก็จะทำการเช็คแบตก่อน ใครมีก็ เครื่องมือมันก็จะง่ายหน่อยครับก็จะรู้เร็วนะครับผมก็สุ่มจิ้มไปเลยนะครับปรับ มิเตอร์มาที่ ย่าน DC โวลต์นะครับ แล้วผมก็จะจิ้มไปเลย ผมจิ้มตรงขั้วนะครับมันจะไม่ขึ้นสัญลักษณ์ลบข้างหน้าเนาะ ตอนนี้แบตมีไฟนะครับแบตของเรามีไฟเนาะ ผมก็จะทำการ mark เลยนะครับสีแดงก็คือเป็นบวกเนาะผม mark ไว้เลย จะได้รู้นะครับ แล้วผมก็จะมาแกะตัวนี้ ต่อนะครับตัวนี้ก็ผมได้แกะน็อตไว้แล้วนะครับเพื่อความเร็วตรงนี้ก็ดึงออกมาได้เลย เอาออกเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะเพื่อนมันไม่สามารถใส่กับ ข้างได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะแยกชิ้นส่วนออกมา ค่อยๆนะเพื่อนเดี๋ยวมันจะมี ชิ้นส่วนที่เล็กๆน้อยๆมันจะหลุดนะครับ เดี๋ยวจะจำไม่ได้นะเพื่อน ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะนี่ครับถ้าใครไม่มีไมค์ดิจิตอลนั้นเพื่อน ก็ดูจากตรงนี้นะครับ ขั้วตรงนี้เนาะข้างล่าง สีแดงก็คือส่วนมาก DC มันจะเป็นบวกอยู่แล้วเนาะเพื่อนๆก็เอามาประกบกับ แบตแล้วก็ mark ได้เลยนะครับกันลืมก็จะอยู่สภาพนี้นะครับ เดี๋ยวผม ก็จะแกะมันออกมาเนาะ ผมจะ เอาสายไฟมา2เส้นนะ ผมก็จะจิ้มไปที่แบตเลย ผมก็ลอง ใช้มิเตอร์วัดดูนะครับ ครับ 20 โวลต์ สีน้ำตาลนะครับก็คือขั้วบวกที่ผมจ้ำออกมาเนาะ ส่วนสี ฟ้านะครับก็เป็นขั้วลบนะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้เนาะ จากสวิตช์นะครับ เข้ามอเตอร์นะครับผมจะไม่ผ่านสวิตช์ผมถ้ามอเตอร์ทำงานก็เราก็จะรู้ได้เลยว่า มอเตอร์ยังทำงานได้เนาะ ทีนี้เราก็มาจิ้มที่มอเตอร์เลยนะเพื่อนๆมอเตอร์มันก็จะมีบอกง่ายๆเลยนะครับ มีแดงกับดำเนาะ แดงกับดำนะครับผมก็จะจิ้มเลย ใส่ขั้วให้ถูกนั้นเพื่อน เพราะว่ามันเป็น DC เนาะมันไม่ใช่ไฟกระแสสลับเนาะ เพื่อนๆลุ้นไปด้วยกันนะ อ้าว เพื่อนๆเห็นไหม หมุนนะครับ แบตเตอรี่สามารถจ่ายโหลดได้ต่อเนื่องอยู่นะ ถ้าเกิดว่ามันหมุนแล้วมัน แป๊บเดียวแล้วมันตัดไปเลย ก็แสดงว่าข้างในแบตเตอรี่เนี่ยอาจจะเป็นพวก BMS นะครับ เพราะว่า มันเป็นแบตแบบแบตก้อนนะ แบตลิเธียมเนาะ ก็อาจจะมีวงจรของ BMS ควบคุมอยู่ BMS น่าจะมีปัญหานะครับ แต่ตรงนี้เขาปล่อยโหลดได้ต่อเนื่องเนาะ ก็คือ สันนิษฐานได้เลยครับ ตัวเนี้ยมีปัญหาแน่นอน ครับ ผมก็จะ บัดกรีสายมันออกก่อนเนาะ โอเค ก็เราก็มุ่งไปที่นี่เลยนะครับ เจ้าตัวสวิตช์ นี่นะครับ สวิตช์น่าจะเกิดอาการช็อตหรืออะไรนะครับ ก็ สำหรับเคสนี้ผมจะ ไม่ซ่อมนั้นเพื่อน จากการที่เคยซ่อมแล้วมันไม่สามารถ ใช้ได้นานนะครับ ผมก็ จะเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะเพื่อน ก็รูปร่างหน้าตาก็ คล้ายๆเดิมนะครับ แต่ไม่เหมือนเดิมก็ เพื่อนๆวัดระยะเอานะครับ ก็ วัดระยะจากนี่มานี่เนาะ แล้วก็วัดความหนานะครับ วัดความ กว้างความยาวนะครับ ก็ไปเทียบเอานะครับ หรือว่าจะเอาตัวเก่าไปเทียบก็ได้นะครับ ไปเดี๋ยวเอาตัวนี้บัดกรีเข้าไปแทนเลยนะครับ ลุยเลยเพื่อน ก็เป็นที่เรียบร้อยนั่นเพื่อน ทีนี้ผมก็จะลองก่อนประกอบนะครับ แดงนะครับเห็นไหมครับ เราก็ เอาเข้าตรงจุดที่เรามาร์กเนาะ ลองกันเลยเพื่อนๆ ไฟติดนะครับ สว่านหมุนเนาะ กลับฝั่ง โอเคเพื่อนๆใช้งานปกตินะครับ ทีนี้เราก็เข้าสู่ การประกอบกลับคืนนะเพื่อน ทีนี้ ในกรณีที่เพื่อนๆดึงออกมานะครับถ้าเกิดมันแน่นแล้วมันเกิดหลุดนะนี่ผมจะสมมุติว่า ผมทำหลุดออกมาเนาะ ปั๊บ มันจะมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับเล็กๆเนาะ เพื่อนๆอาจจะทำหลุดแล้วก็มอง แบบว่า เอามาอีกทีคือไม่รู้ว่าใส่ตรงไหนนะครับก็คลิปนี้จะเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เพื่อนๆเนาะ เป็นคลิปกันลืมนะครับตรงนี้นะครับถ้าเด้งออกมานะมันอยู่ตรงนี้นั่นเพื่อน นี่ครับมันอยู่ตรงปลายนี้ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับก็วางเข้าไปก็ตรงเลยครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนาะ จุดนี้นะครับ ไอตัวเนี้ยสมมุติว่ามันกระเด้งหลุดนะ มันมีสปริงนั้นเพื่อนเดี๋ยวผมต้องระวังหน่อยเพราะว่าตัวมันเล็กมากเดี๋ยว มันจะได้หานั้นเพื่อน สมมติสปริงมันหลุดกระเด้งออกมานั้นเพื่อน เพื่อนๆก็เอาใส่ เข้าไปในรูนี้เนาะ สปริงมันจะอยู่ฝั่งนี้นั่นเพื่อนแต่ไอ้ฝั่งร่องเนี่ยมันเหมือนกับว่า เราจะรู้สึกว่ามันจะเข้าเหมือนจะเข้ากับตัวนี้เนาะ แต่จริงๆมันไม่ใช่นั้นเพื่อนมันอยู่อันเดียวกับสปริงนะ ถ้าเพื่อนๆใส่แบบนี้มัน ไม่ใช่นะคือ ตามตัวที่ถอดมาคือมันจะยัดกับสปริงเข้าไปอยู่ในนี้นะเพื่อนๆบางทีเราไม่รู้ไงเราเห็นว่ามันมีรูคนละรูเราพยายามใส่ตรงนี้มันใส่ได้นั้นเพื่อนแต่กลไกมันไม่เหมือนเดิมนั้นเพื่อนนี่ใส่ ยัด ดันสปริงเข้าไปแล้วก็เอาตัวนี้เข้าไปอยู่ด้วยนั่นเพื่อน ผมทำให้ดู นี่เห็นไหมเพื่อน เดี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยวกันเพื่อนๆอาจจะ ดึงออกมาแล้วมันหลุดเพื่อนๆจะได้มีแนวทางการประกอบเนาะอย่าลืมตัวนี้นะด้วยนะครับ นี่พอครบแล้วเราก็ประกอบลงไปเลย ก็จัดเรียงสายไฟนะครับนี่ เอาแบตมาใส่ ชึบ ขวาได้ซ้ายได้นะเพื่อนเป็นอันว่า จบด้วยดีนะครับ ก็เดี๋ยวผม จะประกอบทีหลังนะครับน็อตอีกไม่กี่ตัวเนาะเป็นไงมั่งครับเพื่อนๆท้ายคลิปแล้ว ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ กล้าแกะเนาะแล้วก็มันไม่ยากนะครับเพื่อนๆทำได้ ก็เพียงแค่ว่า ต่อสายไฟอะไรให้มันตรงขั้วตรงอะไรนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้าง สำคัญเนาะ ก็ท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็ เพื่อนๆว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ เป็นแนวทางนะครับ ให้ คนที่อยู่ไกลช่างเนาะหรือว่าเครื่องมือเราชำรุดระหว่างการใช้งานที่บ้านเล็กๆน้อยๆเนาะก็สามารถ ซ่อมได้นะครับด้วยตัวเองนะครับ ก็ ไม่ยากเท่าไหร่นะคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะทำได้นะครับ ถ้าเกิดติดขัดตรงไหนก็ย้อนคลิปดูได้เนาะเพื่อนเนาะ ก็ท้ายนี้ครับก็ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ IJACKช่างบ้านนอกซ่อมไปเรื่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คลิปนี้ก็ จะขอจบเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากเพื่อน ช่วยติดตามด้วยนะครับ โอเคเพื่อนๆ ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ